อันนี้ต้มไส้อ่อนนะครับ เตรียมทำข้าวต้มทรงเครื่องนะครับ ต้มข้าวต้มทรงเครื่องนะครับ ใส่ข้าวใส่น้ำลงไปแล้วนะครับ รอเดือดนะครับ มีไส้หมูมีหมูสับนะครับ ผัดเครื่องใส่ข้าวต้มนะครับ อันนี้เราผัดสามเกลอก่อนนะครับ มีกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ พอหอมได้ที่แล้วนะครับ ใส่หมูสับลงไปเลยครับ พอผัดหมูได้ที่นะครับ เราก็เตรียมไส้หมูที่เราต้มมาไว้แล้ว ใส่ลงไปเลยครับ แล้วเราก็ผัดต่อให้มันหอมๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ปรุงรสต่อเลยนะครับ เอาตามใจชอบเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆชอบแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นเลยนะครับ ปรุงเสร็จแล้วเราก็คนให้มันเข้ากันนะครับ นี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปตักใส่หม้อข้าวต้มเลยนะครับ เอาละครับ เราจะใส่เครื่อง ไปในหม้อข้าวต้มเราแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ สุดยอดนะครับ สุดยอด หอมผักชีเลยนะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปกินกันนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่องเอกพาเพลินนะครับ วันนี้ เมนูเป็นข้าวต้มทรงเครื่องนะครับ ใส่ไส้หมูใส่หมูสับนะครับ มากินข้าวกันครับ ร้อนๆอยู่เลยนะครับ อร่อยมากนะครับ พี่ๆกินข้าวกันยังครับ ถ้ายังไม่กินมากินด้วยกันนะครับ อันนี้ไส้อ่อนหมูนะครับ ไส้อ่อนอร่อยมากนะครับ คำโตๆเลยครับ ทำเองนะครับไส้หมูเลยเยอะนะครับ ไส้หมูแบบจุกๆเลยครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมกินต่อนะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ดูนะครับ ช่วยกดดูทุกช่องทางด้วยนะครับกับช่องเอกพาเพลินนะครับ ขอบคุณครับ